สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านเรามาดูบนกันอีกสูตรเดี๋ยวไปลงล่างกัน <laughs> บนบนอีกสูตร บนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้ามาดูกันเลย สามบน จับคู่กันเนาะ จับคู่ สิบหกทับสามทับหกแปด เราจะย้อนดูที่ห้า ห้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์ ล่างไปที่ห้าหนึ่ง แต่แค่นี้แหละเอาเยอะ ไม่ต้องเอาสูตรเยอะ <laughs> ไม่ต้องใช้เลขเยอะแสน บวก สิบล่างสองครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง บวกสามคงที่เนาะ ก็คือห้า บวกห้า บวกห้าเท่ากับสามห้าสิบห้า ห้า บวกแปดบวกสามคงที่ ตัวนี้บวกคงที่ เราจะเอาหกชุดเนาะ ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกห้าเป็นสิบห้าได้ห้า หก เจ็ด บวกหนึ่งบวกหนึ่ง ห้าบวกสามเป็นแปดแปดบวกแปดเป็นสิบหก เจ็ด บวกหนึ่งเลยเอาง่ายๆเนาะ จับคู่กันก็คือห้า เอาอันนี้เนาะ ห้าหก ห้าเจ็ด หกหก หกเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด หลักร้อยเราก็คือห้า บวกแปด เท่ากับสาม บวกสามเป็นหก บวกสี่เป็นศูนย์ หลักร้อยเอาสามตัว ก็คือสาม เจ็ดเจ็ด หก เจ็ดเจ็ด ศูนย์เจ็ดเจ็ด เลขที่ออกไปก็คือเจ็ดเจ็ด ย้อนหลังนะคะย้อนหลังนะอย่าลืม ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นแนวทาง ย้อนหลังถูก นะคะ แปดสี่เจ็ด สามเจ็ดเจ็ด ล่างมาที่ห้าศูนย์ แสนหนึ่งครั้งสิบล่างสองครั้ง หมื่น หนึ่งครั้ง พันหนึ่งครั้ง บวกสามคงที่ ก็คือ แปดบวกห้าบวกห้า สี่บวกเจ็ดบวกสาม ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกแปดเป็นสิบแปดแปด เก้าศูนย์ เจ็ดบวกสามเป็นสิบบวกสี่เป็นสิบสี่ บวกไปหนึ่งแต้มคือห้า จับคู่กันก็คือสี่ แปดสี่ แปดห้า เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเหลือไว้ที่เก้าสี่หลักร้อยของเราก็คือสี่บวกเจ็ด เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด บวกสามบวกสี่ ก็คือหนึ่ง เก้าสี่ สี่เก้าสี่ แปดเก้าสี่ ตัวเก่าและตัวเดิมอีกโอ้ อืม เลขลงไปที่เก้าสี่นะคะย้อนหลังนะคะอย่าลืม แปดเก้าสี่ ย้อนหลังมันจะไม่ผิดดอก <laughs> เดือนหน้าจะ ไปหน้าที่มันจะผิดจะถูกค่ะ เลขที่ออกก็คือแปด หนึ่งแปด แปดเก้าสี่ ล่างไปที่ห้าสี่ งึดหลายงึดหลายงึดล่างออก แสนหนึ่งครั้ง สิบล่างสองครั้ง หมื่นบวกพันบวกสามคงที่ ก็คือแปด บวกห้าบวกห้า เลขล่างมันมาห้าประจำเนาะ มันก็เลยเป็นตัวเก่าแสนก็แปด ล่างก็ห้า แสนก็แปดนี่ก็ห้าสี่ หนึ่งบวกแปดบวกสาม เหมือนเดิมห้าบวกห้าเป็นสิบบวกแปดเป็นสิบแปด เก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์นะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สองบวกไปหนึ่งแต้มเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด ไม่เอา มันจะมาแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดดีกว่า จับคู่กันก็คือแปดสอง แปดสาม เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์สอง ศูนย์สามเอามันเหมือนกับ สูตรสามตัวนั่นนะ เออมันมันตรงกับสูตรสามตัวนั่นแหละ จะไปตัวไหนล่ะ เก้าสาม นะคะ หลักร้อยของเราก็หนึ่งบวกแปด เท่ากับเก้า เก้าบวกสามเป็นเก้าละสิบสิบเอ็ดสิบสองเป็นสอง บวกสามบวกสี่สองบวกสี่เป็นหก หลักร้อยยังไม่ผิดดิ <laughs> หลักร้อยยังไม่ผิด สูตรเต็ม แต่มันชนที่หกเยอะหลายๆสูตรงวดที่แล้วมันชนสี่เยอะเลยแต่มันเหมาเปียด จับ ตัวไหนล่ะจับตัวไหนล่ะเก้าสามบ่ เอาไปที่ เก้าแปดสามนะคะ สองเก้าสาม หกเก้าสาม หกแปดสาม ศูนย์เราจะมองมันไหม หก ศูนย์ สาม หกเก้าสามหกแปดสามหกศูนย์สามสามหางนี้อย่าลืมอย่าลืมอย่าพลาด อย่าลืมไม่พลาดเนี่ย เพราะซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว เน้นไปที่ เก้าสาม ซื้อได้ทุกตัวนะคะ ซื้อได้ทุกตัว ยังไม่ได้ลงล่างเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงล่างอยู่สามสามสามสูตรแล้ว ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านแคปไว้ลุ้น ดูคำเตือนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า